มาชมพริก ลงดินได้15วัน เป็นพริกยอดสนนะครับ ต้นกำลังสวย การปลูก พริก ที่ผมสังเกตมา อย่าใช้ปุ๋ยเคมี รองก้นหลุมครับ ถ้าพริกต้นเล็ก ถ้าต้นใหญ่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเรา ใส่ถุงเพาะชำไว้ก็ ต้น ยาวๆสัก30เซนก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าต้นเล็ก สักแค่นิ้วมือเดียว อย่าลองนะครับ ถ้าลองปุ๋ยเคมีก้นหลุมจะทำให้รากพริก ไปชน และเกิดการเปื่อย เขาจะแพ้ปุ๋ยครับ ราก ไปโดนปุ๋ยเคมีอาจจะเค็มตาย ผมได้ลองทำไว้แล้ว นี่ครับปลูกโดยใช้ ขี้วัวผสม อันนี้ต้นนี้ก็จะมีเพี้ย เริ่มมา ก็จะต้องรดน้ำหมัก15วันครับ ต้นนิ้วเท่านิ้วมือ ไม่ถึง10เซน เรามาลงดินได้15วันก็จะโตขึ้นเล็กน้อยครับ การปลูกโดยวิธีธรรมชาติ จะช้าหน่อยแต่ไม่สิ้นเปลืองปุ๋ย บำรุงให้ดินร่วน ด้วย มูลสัตว์อย่างเดียว ผสมกับ หญ้าแห้งก็ได้หญ้าสดก็ได้เราสับ บำรุงดินไว้สักครึ่งเดือนแล้วค่อยนำพริก มาลง ให้ดินเขาย่อยสลาย รดน้ำ ทุกๆวันช่วงก่อนปลูกพริก พริกก็จะโตโดยธรรมชาติครับ ช้าหน่อย แต่ก็จะโต พอประมาณครับ หญ้าก็จะขึ้นตามธรรมชาติ เราต้องคอยดูทุกวันนะครับ ถ้ามีเพี้ย อันนี้ก็จะมีเพี้ยบ้าง แต่ไม่เป็นไรครับเราใช้น้ำหมักต้นอย่างเล็กเขาก็จะ ฟื้นฟูได้เอง ปลูกไปเรื่อยๆครับ ต่อไปพริกก็จะแพง ช่วงหน้าแล้งก็จะเริ่มแพง กะเพราให้ผลผลิต ดีแต่ เรา จะ ได้ราคาไม่ดีเหมือนพริกน้ำหนักครับน้ำหนักจะไม่ดีเหมือนพริก ควรจะ ปลูกพริกผสมไปด้วย ในระยะ เว้นร่อง ในฟางข้าวนี้ก็มีประโยชน์หลายอย่าง ฟางข้าวจะมีทั้งไนโตรเจนสารอาหารที่เป็นธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และส่วนมากจะได้จาก ธาตุอาหาร หรือปุ๋ย โพแทสเซียมในฟางข้าวเยอะกว่าธาตุอาหาร อื่นๆมากกว่าไนโตรเจนและโพแทสเซียม ข้าว ที่เราผลิตข้าวเรา ไถหมัก ฟางข้าวโดยไม่จุด เผา เราจะได้ ชดเชยการซื้อปุ๋ยเกือบ1กระสอบต่อ1ไร่ครับในฟางข้าว ถ้าเราไม่จุดเผา เราเอามาคุมเมื่อเขาย่อยสลายลดน้ำไปฟางข้าวก็เป็นอาหาร เป็นสารอาหารให้กับพืชเมื่อเขาย่อยสลาย พริกนี้ก็จะนำ ดึง แร่ธาตุไปใช้โดยเราจะลด น้ำหมักให้ย่อยสลาย เรื่อยๆไม่ได้โดยทันทีครับต่อเมื่อเขาย่อยสลาย ลงดินไปจุลินทรีย์ในดินก็จะ มากิน ซาก ฟาง ที่ย่อยสลายในดิน นำไปให้พืชสั่ง ดูดเป็นอาหารได้ครับ ฝากไว้ครับการปลูกพริก หรือปลูกพืชอื่นๆโดยไม่ใช้ปุ๋ยก็ ลดค่าใช้จ่าย ผมจะแทบไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายอะไรเลยครับต้นพันธุ์ก็เพาะเอาเองจากเมล็ดเก่าๆ น้ำยาและแมลงก็ผลิตจากน้ำหมักสะเดา ยาสูบยาเส้น หรือ พืชชนิด ที่มีรสฝาดเช่นเปลือกมังคุดก็ใช้ได้นะครับเอามาหมัก ใช้ได้หมดครับ บอระเพ็ดก็ใช้ได้หมักฉีดไล่แมลงไล่เพลี้ยต่างๆแต่ต้องฉีดบ่อย2 วันครั้งก็ยิ่งดี ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ